ผลคูณคาร์ทีเชียนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Cartesian product คืออะไรครับคุณครู เอ้า มา วันนี้ผมจะมาบอกว่าคืออะไรนะ โดยเวลาที่เราจะมาเรียนเรื่องเนี้ย เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานคือเรื่องเซตจากม สี่ เทอมหนึ่งก่อน พอความรู้เริ่มแม่น เราก็นำไปสู่บทเรียน Cartesian product ในม สี่ เทอมสอง อ้าว เดี๋ยวจะมาทบทวนความรู้เรื่องเซตกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง Cartesian product นะ สมมติว่าความรู้พื้นฐานตอนม สี่ เทอมหนึ่งเนี่ยที่เราเรียนมาเนี่ยคือมีเซต A คือเลข หนึ่ง สอง สาม อ่ะเราก็จะวาดไปแบบนี้เลยเป็นกลมๆแบบนี้ เป็นกลุ่มของตัวเลข หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ เซต B ล่ะ เซต B ก็คือกลุ่มของตัวเลข หนึ่ง กับ สอง แค่นี้เอง โอเค อ้าว คราวนี้ ผมก็จะถามต่อ อ่ะสมมติจริงๆ อาจจะมี universe คลุมอยู่ก็ได้ โอเค แต่ช่างหัวมัน เพราะว่าเราจะโฟกัสแค่ A กับ B แค่นี้ม สี่ เทอมหนึ่ง ถ้าสมมติครูเขาถามว่า เอานักเรียน A intersect B คือเลขอะไร อ่ะ ก็ไปดู intersect ก็คือการที่มีอะไรซ้ำกันอยู่เลขที่ซ้ำกันก็คือ ดูซิมีเลขอะไรซ้ำกัน นี่ไง หนึ่ง กับ สอง ก็เลยตอบง่ายๆใช่ไหมว่าเลขที่มีซ้ำกันก็คือ หนึ่ง กับ สอง แบบนี้ แต่เราเรียนเรื่องเซตก็ต้องใส่เซตคุมเข้าไปด้วย จะได้เห็นว่ามีเลขอยู่ในนี้อย่างชัดเจน ประโยชน์ของเซตก็คือการที่เราเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนอยู่ข้างในนะครับ อ้าว คราวนี้สมมุติว่าถามต่อ A union B ล่ะ คืออะไร ก็คือเอาเลขทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน ในนี้มี หนึ่ง สอง สาม ในนี้มี หนึ่ง สอง อ้าว มันซ้ำกันนี่นะ ก็เลยเขียนเป็น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ จะไม่ขอลงลึกเรื่องเซตมากนะ อันนี้แค่มาทบทวนความรู้เรื่องเซตพื้นฐานก่อน คราวนี้ เราก็เรียนกันมาแล้วแหละ A intersect B A union B ความรู้พวกนี้คือเบสิก แต่ม สี่ เทอมสอง เขาจะถามว่า เฮ้ย แล้วถ้าเอาเซต A กับเซต B มาคูณกันล่ะ ได้อะไร เออ ด้วยความที่เราบอกว่า เฮ้ย มันเป็นเซต A กับเซต B ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้อง ก็จะต้องได้เป็นเซตอยู่แล้ว แน่นอนอันนี้คือ เราต้องมีความรู้พื้นฐานแบบนี้ก่อนนะว่าเซต A กับเซต B เนี่ย ถ้ามาคูณกันจะต้องได้เซตออกมาแน่ๆ แต่คำถามก็คือ เฮ้ย แล้วเราจะใส่อะไรข้างในเข้าไปล่ะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มมาเรียนกันแล้วนะครับว่าการที่เอาเซต A กับเซต B เนี่ยมาคูณกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว มาเกิดมาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ขอย่อนิดหนึ่ง โอเค อ่ะ ผมจะเขียนใหม่นะ ถ้าสมมติว่าเรามีเซต A กับเซต B เนี่ยคูณกันนะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรอ่ะเดี๋ยวจะเอาภาพข้างบนเนี่ยมาเขียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพ A เนี่ยมันเป็นเลขของหนึ่ง สอง สามใช่ไหม จะเอามาเขียนใหม่กลายเป็นเลขหนึ่ง สอง สามแบบนี้ ขอเขียนเป็นแนวตั้ง เพื่อจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น และ B ขอเขียนเป็นเซตเหมือนเดิมเลย มันมีเลขหนึ่ง สองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะเอามาเขียนให้มันชัดเจนขึ้น จากกลมๆขอเขียนให้มันแบนๆแบบนี้ และอาจจะเขียนเป็น universe คลุมก็ได้ แต่หลายตำราก็ไม่ไม่เขียนเลยนะ แต่นี้ให้เราคุ้นเคยกับเซตที่เราเรียนตอนม สี่ เทอมหนึ่งอ่ะคราวนี้เข้าเรื่องตรงนี้ตั้งใจฟัง เซต A เนี่ยมันอยู่ด้านซ้าย เซต B อยู่ด้านขวา การที่มันคูณกันนะ สัญลักษณ์เนี้ยเขาจะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เราที่สั่งให้เราเนี่ยเริ่มเอาสมาชิกจากด้านซ้ายหรือก็คือ A เนี่ยไปจับคู่กับตัวด้านขวาก็คือ B อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเลขหนึ่งก่อนนะอ่ะเอาเลขหนึ่งไปจับคู่กับหนึ่งของด้านขวาโอเค เวลาจับคู่เสร็จแล้วให้เราเขียนเป็นเลขหนึ่งกับหนึ่งแบบนี้แล้วใส่วงเล็บเข้าไปนี่หมายความว่าเฮ้ยหนึ่งไปจับคู่กับหนึ่งแบบนี้ก็จะเขียนเป็นวงเล็บแบบนี้หรือเรียกว่าคู่อันดับอ่า keyword มาแล้วนะเรียกว่าคู่อันดับแล้วทำไมต้องเป็นคู่อันดับเดี๋ยวเราจะเอาไปว่าวาดในกราฟนี้นะครับก็คือมีตัวเลขแล้วเราก็ต้องเขียนออกมาให้เป็นรูปธรรมใส่กราฟนี้เข้าไปอ้าวต่อด้วยความที่หนึ่งเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมันสามารถจับคู่ได้ทุกตัวก็สามารถจับคู่กับเลขสองได้ก็เลยกลายเป็นหนึ่ง สองแบบนี้โอเคเมื่อหนึ่งจับหมดทุกตัวก็ให้เลือกดูที่เลขสองบ้างก็จะไปจับเลขอะไรได้บ้างก็จะมีสองจับคู่กับหนึ่งและสองก็จับคู่กับสองให้เขียนเป็นสอง หนึ่ง สอง สองแบบนี้โอเคได้ตัวที่สองแล้วนะนี่มันจะเป็นครับการจับคู่แบบนี้และสุดท้าย <coughs> เหลือเลขอะไรตัว A เซต A เหลือเลขอะไรเหลือเลขสามใช่ไหมมันก็เริ่มจับเลยเลขสามก็จับคู่ได้สองตัวคือเลขหนึ่งกับเลขสองแบบนี้ก็จะได้ออกมาเป็นวงเล็บหนึ่งนะขอย่อนิดหนึ่งสามจับคู่กับหนึ่งและสามก็ไปจับคู่กับสองเปี้ยงแบบนี้ และก็อย่างที่บอกใช่ไหมมันคือเซตกับเซตคูณกันแน่นอนผลลัพธ์ที่ได้มันจะต้องมีเซตคลุมอยู่แน่มันก็ใส่เซตเข้าไปแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ก็จะได้ออกมาแล้ว มันจะได้ออกมาเป็นหกวงเล็บ แล้วก็จะได้คำตอบมาแบบนี้แหละเพราะฉะนั้น A คูณ B หรือเซต A คูณเซต B เนี่ยก็จะได้ออกมากลายเป็นเซตคำตอบของวงเล็บหกตัวนี้ แล้วมีเพื่ออะไรครับพี่ครับครู การที่เราวาดแบบนี้นะมันไม่ได้วาดมั่วซั่วหรอก เขาจะต้องเอาไปวาดในกราฟให้มันเห็นภาพได้ชัดเจน โดยไอการคูณแบบเนี้ยถูกประดิษฐ์โดยนักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าเรเน่เดคาร์ตอ้าวคราวนี้เขาก็ประดิษฐ์ออกมา โดยเขาประดิษฐ์ไอเซตสองเซตนี้คูณกันเขาก็เลยตั้งเป็นชื่อของวิชานี้เลยเพื่อเป็นการให้เกียรติเรเน่เดคาร์ตนะครับ Cartesian เนี่ยมาจากคำว่าเดคาร์ตเห็นไหมเดคะก็เลยกลายเป็นเดคะก็เลยกลายเป็นคาทิ Cartesian แบบนี้เออมันมีชื่อที่มาจากเรเน่เดคาร์ตอ้าวคราวนี้เรเน่เดคาร์ตเนี่ยเป็นคนที่ประดิษฐ์แกน x กับแกน y ขึ้นมา ที่มามันก็มาจากแมลงวันที่มันบินอยู่ไอเรเน่เดคาร์ตคนนี้เขาก็เลยประดิษฐ์แกน x แกน y เพื่อระบุพิกัดของแมลงวันตัวนั้น คราวนี้พอระบุมันพิกัดแมลงวันเขาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเอามาระบุเป็นพิกัดของตัวเลขสิก็เลยจะเอาสองเซตที่คูณกันเนี่ยมาใส่ในกราฟแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวเลขที่เราคูณกันนะครับมาใส่ในนี้กันอ้าวเริ่มจากวงเล็บหนึ่งกับหนึ่งอยู่ไหนมันอยู่นี่นี่แกน x มันอยู่นี่แกน y อยู่นี่ก็คือหนึ่ง หนึ่งแบบนี้โอเคต่อไปหนึ่ง สองอยู่ไหนหนึ่ง สองแกน x คือหนึ่งแกน y เป็นสองอ่ะต้องอยู่นี่โอเคอ่ะเดี๋ยวจะใส่สีให้ดูนะจะได้เห็นภาพชัดต่อไปสอง หนึ่งล่ะแกน x อยู่สองแกน y อยู่หนึ่งอ้าวงั้นให้เป็นสีส้มแล้วกันแกน x เป็นสองแกน y อยู่หนึ่งอยู่นี่ต่อไปสอง สอง สอง สองนี่ง่ายให้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันแกน x เป็นสองแกน y เป็นสองอยู่นี่นี่สองจุดเองต่อไปวงเล็บสาม หนึ่งให้เป็นสีม่วงแนวนอนระยะสามแล้วสูงขึ้นหนึ่งก็เลยกลายเป็นระยะนี้นะครับสีม่วงนี้และสุดท้ายเอาเป็นสีเขียวแล้วกันวงเล็บสาม สอง ก็แนวนอนห่างจากศูนย์อยู่สามแล้วขึ้นไปสองก็กลายเป็นสาม สองแบบนี้ เฮ้ย เห็นไหม ไอ้วงเล็บที่ดูแล้วมันยั่วเยี้ยเต็มไปหมด แต่พอเราเอามาวาดเป็นจุดเนี่ย จุดแมลงวันอย่างเงี้ย ที่อยู่ตรงระหว่างแกน x แกน y เฮ้ย กลายเป็นภาพที่เข้าใจง่ายขึ้นมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะพอรู้แล้ว Cartesian product จริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือจุดที่เกิดจากเซตคูณกัน อ่า จริงๆแล้ว Cartesian product เนี่ย ให้เราจำเป็นภาพแบบนี้ก็ได้นะว่า เฮ้ย มันเป็นจุดจุดจุดที่อยู่บนกราฟนั่นเอง มันจะเห็นเป็นภาพ อืม ให้ถ่ายรูปแล้วจำลงสมองไปเลยนะ แล้วการที่มีจุดหลายๆจุดทำให้เกิดอะไรขึ้นได้ต่อหรือไม่ครับ มันเกิดกลายเป็นภาพ ในอนาคตมันอาจจะเอาจุดเหล่านี้มาวาดเป็นกราฟแบบนี้ แนวตัว V เป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งก็ได้ นี่จะเป็นพื้นฐานของการวาดกราฟต่อไป อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะครับว่า A คูณ B เนี่ย ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย จากภาพเหล่านี้จะกลายเป็นจุดสามจุด เอ้ย พูดผิด จุดหกจุดแบบนี้นั่นเอง ซึ่งที่มาเนี่ย ว่าเราจะนับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะ ถ้าเราอยากรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเอาสองเซตเนี้ยมาคูณกันจะมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ย ให้เราทำแบบนี้ ให้เรานับว่าเซต A เนี่ย ที่เป็นเซตด้านซ้ายสุดมีกี่ตัว เฮ้ย ไอเซต A มีอยู่สามตัว งั้นก็ใส่เลขสามไป แล้วเซต B มีกี่ตัว หนึ่ง สอง มีอยู่สองตัว งั้นก็ใส่ไป จำนวนสมาชิกของเซต B มีอยู่สอง ถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะมีอยู่ มีจุดอยู่ทั้งหมดกี่ตัว ให้เอาเลขสามตัวเนี่ย ไอที่มีจำนวนสมาชิกอยู่สามตัว แล้วก็ B มีสมาชิกอยู่สองตัว ปัญญานิ่มมากเลยครับ ให้เอาสามคูณสองก็จะได้เท่ากับหกแบบนี้ เออ นี่แหละ คือมันมาจากการทดสอบก่อน แล้วเราก็เอามาสรุปเป็นหลักการแบบนี้ โอเค นี่คือหลักการหานะครับ นี่แหละ อ่ะ ต่อมา เฮ้ย แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะสลับล่ะ เมื่อกี้เราใช้เซต A คูณเซต B แล้วถ้าโจทย์เหลี่ยมขึ้น ถ้าบอกว่า เฮ้ย อยากรู้ว่าเซต B คูณกับเซต A ล่ะ ทำยังไง อ้าว ก็ง่ายๆครับ ก็ทำตามกติกาเบื้องต้นนั่นแหละ ที่เป็นการจับคู่ เมื่อกี้เซต A คูณเซต B ใช่ไหม คราวนี้เปลี่ยนโจทย์บ้าง สมมติว่ามีเซต B กับเซต A เอามาคูณกันแบบนี้ อ่ะ แน่นอน เมื่อกี้เรา intersect กับ union ไปแล้ว เราก็มาเรียนในคลิปนี้ก็คือการคูณกัน ก็อยากรู้ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ จากภาพข้างบนเนี่ย B เนี่ยคือเซตของเลขหนึ่ง สอง ให้วาดไว้ด้านซ้าย ถ้า B มันอยู่ด้านซ้าย เราก็ต้องเขียนไว้ด้านซ้ายให้ตรงตำแหน่งนะครับ และเซต A คือเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ก็เอามาเขียนเป็นเซต หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ เขานิยมเขียนเป็น วงกลมที่มัน รีรีขึ้นนะครับ อ่า แล้วอาจจะเขียนเป็น universe หน่อย จะได้คุ้นชิน กับของเดิมๆ จะได้ทบทวนความรู้ให้ได้ด้วย อ่ะ คราวนี้มาดูกันนะ สองเซตคูณกันแน่นอนผลลัพธ์มันจะต้องออกมาเป็นเซตอยู่แล้ว อ่ะ ให้ทายว่าจะมีอยู่กี่ตัว เออ ถูกต้อง จะมีอยู่หกตัว เพราะว่าเซต B เนี่ยมีอยู่สอง และเซต A มีอยู่กี่ตัว มีสาม สองคูณสามก็จะได้หก เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวมันจะมีจำนวนสมาชิกอยู่หกตัว เออ อ่ะ มาเริ่ม พี่แล้ว B คูณ A จะได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ มา ก็อย่างที่บอกว่าการคูณกันเนี่ย มันคือการจับคู่กัน ของตัวเลขด้านซ้ายกับตัวเลขด้านขวา อ่ะ งั้นเริ่มมาเลย และ ด้านซ้ายก็คือเลขหนึ่ง จะไปจับคู่กับตัวเลขด้านขวาแบบนี้ อ่ะ หนึ่งก็จะจับคู่ไป ตุ๊ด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  ตัวแรกได้หนึ่ง อ่ะ งั้นเขียนเป็นวงเล็บก่อนเลย หนึ่งจับคู่กับหนึ่ง ต่อไป ยังจับคู่ตัวไหนได้อีก หนึ่งก็จับคู่กับสองเพิ่มได้อีก ก็เขียนเป็นวงเล็บหนึ่ง สองแบบนี้ แล้วยังจับคู่อีกได้ไหมครับ ยังจับคู่ได้อยู่ จับคู่กับสามไง ก็กลายเป็นหนึ่ง สามแบบนี้ โอเค ด้านซ้ายเลขหนึ่งเลือกไปหมดแล้ว ต่อไปเราจะมาดูว่า เฮ้ย ไอตัวที่เหลือที่เป็นเลขสองเนี่ย จับคู่กับตัวอะไรได้อีก เดี๋ยวเมื่อกี้ยังโยงไม่เสร็จ เลขสอง อ่ะ เลขสองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทั้งเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามแบบนี้ งั้นเราก็เอาไอ้ที่เขาเลือกได้เนี่ยมาเขียนให้หมดเลย ก็จะกลายเป็น สอง หนึ่ง จับคู่กับ สอง สอง และจับคู่กับ สอง สาม แบบนี้ อืม แล้วก็ใส่คอมมาไป อ่ะ คราวนี้ก็เห็นไหม จะมีวงเล็บอยู่กี่ตัว หกตัว เออ งั้นก็เอามาใส่เลยครับ หนึ่ง หนึ่ง อยู่ไหน หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ อยู่ ให้เป็นสีเขียวแล้วกัน อยู่นี่ หนึ่ง สอง อยู่ไหน แนวนอนหนึ่ง แล้วก็สูงขึ้นสอง หนึ่ง สอง อยู่นี่ ต่อไป หนึ่ง สาม บ้าง อ่ะ หนึ่ง สาม แนวนอนหนึ่ง แล้วก็สูงขึ้นสาม ให้เป็นสีม่วง อยู่ไหน อยู่นี่ อ่ะ ลองพลอตเองนะครับ ต่อไป สอง หนึ่ง บ้าง สอง หนึ่ง ก็คือแนวนอนสอง แล้วขึ้นหนึ่ง ให้เป็นสีชมพูแล้วกัน เนี่ย นอนสอง ขึ้นหนึ่ง อยู่นี่ ทุกคนพอจะเดาภาพได้แล้วใช่ไหม ว่าเป็นภาพอะไร อ่ะ ต่อไป เอาเป็นวงเล็บสอง สอง บ้าง สอง สอง อ่ะ ทางขวาสอง แล้วขึ้นสอง อยู่นี่ และสุดท้าย สอง สาม อ่ะ ให้เป็นสีดำไปเลย แนวนอนสองแล้วขึ้นไปสามอยู่ไหนอยู่นี่เฮ้ย เห็นไหม ไอ้ข้างบนเนี่ยมันคือ A คูณ B แต่ข้างล่างมันเป็น B คูณ A ครูถามว่ามันเหมือนกันไหม ไอ A คูณ B มันแบบแนวนอนเนาะแต่ B คูณ A มันดูตั้งกว่า สรุป A กับ B คูณกันกับ B คูณ A เหมือนกันไหมครับ มันไม่เหมือนกันดูภาพก็รู้แล้ว โอเค ภาพนี้ไม่เหมือนนะแต่มันก็จะมีแบบบางกรณีที่มันเหมือนกันแต่นี้เป็นแบบพูดคร่าวๆก่อนพูดถึงความหมายของ Cartesian product ก่อนนะครับ อ้าวสรุปก็คือ Cartesian product คืออะไรก็คือการที่เราเอาเซต สองเซตเนี่ย มาคูณกัน การคูณก็คือการจับคู่ของข้อมูลด้านซ้ายกับข้อมูลด้านขวาเนี่ยเอามาเชื่อมโยงกัน สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิด วงเล็บหรือคู่อันดับที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับจะเกิดคู่อันดับที่เป็นไปได้ทั้งหมดแบบนี้แล้วความรู้เนี่ยจะนำไปต่อยอดในเรื่องความสัมพันธ์ต่อไปเดี๋ยวจะได้ เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับซึ่งความสัมพันธ์นี้จะเล็กกว่า Cartesian product และความสัมพันธ์จะนำไปสู่ในเรื่องฟังก์ชันนั่นเองบทที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดของม สี่ เทอมสองอ่ะคลิปนี้จบ Cartesian product แต่เพียงเท่านี้ครับ Cartesian product ก็อย่างที่บอกนะว่ามาจากเรเน่เดคาร์ตนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่สุดคนหนึ่งของโลก อ่ะมันก็เลยให้เกียรติตั้งชื่อเป็น Cartesian product ซะเลย Cartesian ก็มาจากคำว่า Descartes อ่า Cart เนี่ยมาจากคำว่า Descartes โอเค